ฮานอยนะฮะ วันนี้ อ่ะ โทรศัพท์ก็กลับมาแล้วนะคะเสียงก็เริ่ม มีมาแล้วนะคะจากที่ อากาศเย็นค่ะท่านผู้ชมไม่สบาย ไอเยอะมาก นะคะ อ่ะเมื่อวานก็เข้าชุดนะเมื่อวานจับทางยากหน่อยมาหลายหลักเนาะ ให้เบิ้ลเบิ้ลไม่มาเลยนะฮะ มา3031ซ้ำ เข้าแต่4994นะฮะท่านผู้ชม ชุดเดียว ไม่ค่อยเลย <coughs> อ่ะ วันนี้ อ่ะต่อนะคะ ทำสูตรไว้แล้วลืม จดออกมานะคะ เป็นไงคะตรงไหม <coughs> ตรงอยู่เนาะอ่ะวันนี้วันที่20นะใกล้ละ <coughs> ใกล้ละ ใกล้สิ้นปี <laughs> สิ้นเดือนแล้ว <coughs> อากาศเย็นมากนะคะอีสานอากาศเย็น เด่น1นะคะแอดให้ และ2หลัก1และ2นะคะเมื่อวานให้5เนาะ5มาเยอะมากแต่ไม่มา งง <coughs> งงจริงๆอ่ะ01โอ้ยพูดผิด10นะฮะ11เป็นเรื่องธรรมดาเนาะท่านผู้ชม12 13 14ไม่ใช่ว่าขี้เกียจพูดนะคะถ้าพูดเยอะมันไอเนาะก็ขอโทษด้วยนะ จอดเน้นที่ตัวเลขนะ อ่ะตัวใหญ่อยู่เนาะ เดี๋ยววงกลมให้นะจอเน้นให้ ตัวที่ไม่วงกลม ก็เป็นตัวกันก็ได้ เนาะ อ่ะ จอเน้นให้นะคะมี12 19หลัก2จอเน้นที่20และ24นะ3ตัว312 319 324 420นะฮะ อ่ะ ลุ้นกันชุดไหนจะมาชุดเจาะไหม เนาะ อ่ะ เสียงก็ไม่ค่อยมี ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามเนาะ เมื่อวานเข้าชุดเดียวนะคะ94เนาะเลขจับทางยากนะเห็นไหมหลักมาแบบก็จะมาหลัก9หลัก7แล้วก็หลักอะไรหลัก5ใช่ไหมแต่ให้เด่น5แต่อะไรมาเยอะ9ใช่ไหม อะไรมาเยอะ3 3เนาะ3มาเยอะมากเราให้อะไรเราให้33ไม่มานะฮะ อ่ะ ลุ้นกันนะคะวันนี้อันนี้คือเลขเด่นนะ อ่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ